วันนี้ก็เป็นงานภาคสนามครับ หลังจากที่เซตงานนาแต่ยังไม่เรียบร้อยดีนะเพื่อนๆนะ วันนี้ก็มาสำรวจแปลงหน่อไม้ฝรั่งที่แม่สอด ก็มาดูความคืบหน้า เพราะว่าฤดูกาลหลังจากพักต้นนี้แล้วก็ต้องเริ่มเก็บผลผลิต ก็เลยต้องมาตรวจความคืบหน้าของไร่ที่แม่สอดสักนิดนึง แต่ว่าไม่ใช่ว่าคลิปวิดีโอนี้จะพูดถึงเรื่องของหน่อไม้ฝรั่งนะครับเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้ก็เช่นเคยครับ จะพูดถึงเรื่องของนาข้าวครับ มันเป็นภาคต่อของคลิปก่อนหน้านี้ครับเพื่อนๆ ที่ผมพูดเรื่องเม็ดข้าวที่มันจมเลนลึก แล้วมันทำให้ เปอร์เซ็นต์การเกิด เปอร์เซ็นต์การงอก เปอร์เซ็นต์การรอดตายของ หน่อข้าว จาวข้าว ต้นข้าวเนี่ยมันต่ำ วันนี้เรามาทำความเข้าใจให้มันลึกซึ้งมากกว่านี้ ผมเชื่อว่ามันเป็นประโยชน์โดยตรงกับเพื่อนๆหลายๆคนเลยครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า ประสิทธิภาพค่าความเป็นแป้งที่สมบูรณ์เนี่ยเพื่อนๆ มันทำให้กลไกการหายใจพืชเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีแสงมันก็ยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ภายใต้ความเครียด ภายใต้ความกดดันในหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสภาวะที่แสงไม่มี ในสภาวะที่ ไม่ได้รับออกซิเจน หรือ ไม่สามารถที่จะสังเคราะห์คลอโรฟิลล์เองได้โดยธรรมชาติต้นข้าวก็ยังสามารถที่จะใช้แป้งที่อยู่ในเมล็ดข้าวครับ มาใช้เปลี่ยนกลไกเป็นพลังงาน ใช้ในการหายใจ ใช้ในการดำรงชีวิตของต้นข้าว ให้คงอยู่รอดได้กับทุกสถานการณ์ ดังนั้นถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ถูกคัดสรรและถูกแต่งมาเป็นพิเศษ หรือถูกจัดเก็บมาเป็นพิเศษ หรือถูกปรุงมาเป็นพิเศษ เช่น เรื่องของการเน้นการสะสมค่าความเป็นแป้งที่สมบูรณ์ให้กับเมล็ดต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงของข้าวมีน้ำนมมายาวๆมาจนถึงขั้นของการตกผลึกสุดของกระบวนการจนไปถึงขั้นของการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยเพื่อนๆ มันทำให้เมล็ดข้าว มันทำให้เมล็ดพันธุ์ข้าวในกลุ่มนี้ครับมีประสิทธิภาพสูงมากครับเพื่อนๆ ถึงแม้จะอยู่ภายใต้เงื่อนไขใดๆก็ตามแต่ครับ มันก็จะทำให้เปอร์เซ็นต์การงอก เปอร์เซ็นต์การเกิด และเปอร์เซ็นต์การรอดตายกับทุกสภาวะความเครียดเนี่ยมันเป็นไปได้สูงนั่นเองครับผมขอยกตัวอย่างกรณีศึกษาของเพื่อนๆท่านหนึ่งนะครับ ไว้ให้เพื่อนๆฟังเป็นอุทาหรณ์ ผมก็ ต้องขอโทษนะ ขอโทษเพื่อนๆท่านนี้ด้วยที่ผมหลุดคำพูดที่ไม่ดีในหลายๆคำไป จริงๆก็ที่พูดไม่ดีเพราะว่าจริงๆก็รักแล้วก็เป็นห่วงนี่แหละ เราไม่อยากให้เอาวัฒนธรรมเก่าๆ เอาความคิดเดิมๆมาทำเกษตรกับผมครับ เพราะเพื่อนๆก็เห็นอยู่ว่าผมเป็นคนที่ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานในเชิงเกษตรเชิงรุกเนี่ย ผมเป็นคนซีเรียสมากครับเพื่อนๆ ผมเป็นคนที่จริงจังมาก จะมาทำเล่นๆก็ผมไม่ได้ครับ ผมเป็นคนที่ไม่ได้เลยครับ เรื่องอื่นเรายังพอคุยเล่นคุยหลอกกันได้ครับ แต่ถ้าเรื่องงานเรื่อง นาเรื่องไร่นี่อย่ามาทำเล่นๆกับผมนะครับผมเอาจริงนะแล้วก็วันนี้ผมก็ได้ลุดวีนไปเรื่องหนึ่งคือมีเพื่อนๆท่านหนึ่งครับหว่านข้าวลงไปในนาเนี่ยผมก็สังเกตมาหลายวันละว่าเอ๊ะทำไมเปอร์เซ็นต์การเกิดเปอร์เซ็นต์การงอกมันทำไมถึงไม่ดีเลยเราก็สังเกตนะแล้วการนับค่าเปอร์เซ็นต์ที่มันได้ประสิทธิภาพการเกิดเนี่ยเพื่อนๆมันนับได้ต่ำมากๆเลยเราก็สงสัยนะว่ามันเป็นด้วยเหตุอะไรแต่มันเอะใจจากภาพเม็ดข้าวที่เราเห็นในแปลงนาระดับหนึ่งแล้วล่ะว่าข้าวน่าจะเกิดจากที่ตัวของเกษตรกรเองอ่ะหว่านไปแบบโดยที่ไม่ได้คัดแยกเมล็ดโดยที่ไม่ได้คัดลีบออกอ่ะคือหว่านรวมๆไปเลยก็คิดว่ามันไม่ต้องมีพิธีตองอะไรเยอะจะใช้หลักการแบบเดิมๆแบบเก่าๆที่เราเคยทำในอดีตนะเราก็ไม่รู้นะว่าวัฒนธรรมเดิมของคุณทำมากันยังไงนะแต่ถ้าคุณเข้ามาอยู่ในวงจร หลักการวิธีการทำเกษตรในแบบของผมเองอ่ะเพื่อนๆมาทำช่วยๆแบบนี้ไม่ได้ครับจริงๆไม่ได้เลยคุณต้องมีความละเอียดละออคุณต้องมีความพิถีพิถันทุกขั้นตอนเลยครับไม่อย่างนั้นน่ะถึงแม้คุณจะเดินตามวิธีการของเราทุกขั้นตอนเลยแบบละเอียดยิบเลยนะเพื่อนๆมันก็ไม่ประสบความสำเร็จอยู่ดีอ่ะแล้วเวลาที่คุณเสียไปมันก็ไม่คุ้มเหมือนกับการที่คุณมาหมกมุ่นอยู่ตรงนี้แล้วมันทำให้คุณแบบย้อนกลับไปอยู่ในวงจรเดิมๆความคิดเดิมๆอ่ะมันไม่มีอะไรพัฒนาผมถามว่าคุณจะมาเสียเวลาอยู่ตรงนี้ไปเพื่ออะไรล่ะครับถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราเห็นว่ามันไม่เหมาะไม่ควรอ่ะเราก็ต้องติงเป็นธรรมดาครับเพราะรักเพราะหวงนี่แหละถึงต้องติงอ่ะนะก็ฝากนะฝากเพื่อนๆไว้ด้วยครับว่าไอ้เรื่องของการแช่ข้าวเนี่ยอย่าเอาง่ายเข้าว่าครับคืออย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซื้อจากเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เป็นกระสอบสำเร็จมาจากผู้จำหน่ายพันธุ์ข้าวผู้ทำพันธุ์ข้าวขายนะอันนั้นนะเขาคัดแยกเมล็ดพันธุ์เขาคัดแยกสิ่งเจือปนมาแล้วระดับหนึ่งแล้วล่ะอันนี้เราสามารถที่จะยกกระสอบลงน้ำได้เลยแต่ว่าในกรณีที่เราซื้อข้าวสดแล้วเอามาตากเองเนี่ยเพื่อนๆไอ้แบบนี้อย่าทำแบบนี้เด็ดขาดนะแบบที่ว่าก็ยกกระสอบลงน้ำเลยแล้วก็วักขึ้นแล้วก็เอาไปหว่านเนี่ยเพื่อนๆอย่าทำแบบนี้เด็ดขาดครับมันเป็นวิธีที่ไม่ได้เรื่องเอาซะเลยนะผมรับไม่ได้ถึงแม้ใครต่อใครจะบอกว่ามันก็งอกเหมือนกันนะมึงจะพิธีรีตองอะไรเยอะถูกครับผมไม่เถียงแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามันนับค่าสัมประสิทธิ์ของการเกิดของต้นข้าวเป็นรอยไม่ได้เพราะอะไรเพื่อนๆรู้ไหมครับเวลาเราหว่านน่ะคนหว่านน่ะเขาไม่ได้หว่านแล้วมันเป็นหนองอกออกมาเลยไม่ไรล่ะเขาหว่านแล้วต้นข้าวต้องใช้เวลาพักตัวใช่ไหมแล้วเขาเวลาคนพ่นพ่นไปเนี่ยเม็ดข้าวลายเรืองอ่ะเพื่อนๆเขาก็จะไปหว่านจี้ถีเผือเข้ารีบไปทำไมอ่ะถูกไหมไอเนี่ยไอข้อระวังตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะพ่นซ้ำแล้วทีๆแบบแน่นๆได้เผือเข้าลีบเขาก็พ่นแบบนั้นไม่ได้เพราะเขาพ่นแบบนั้นไม่ได้มันก็เกิดการพ่นที่มันแบบพอดีพอมันพอดีข้าวที่มีแป้งแล้วข้าวที่มีแป้งไม่สมบูรณ์แล้วก็ข้าวลีบมีข้าวสามกุมอยู่ในนาแปลงเดียวกันเลยไอ้ที่มันมีข้าวความเป็นแป้งสมบูรณ์อาจจะมีอยู่สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นข้าวครึ่งเม็ดที่มีค่าเปอร์เซ็นต์ความเป็นแป้งที่ไม่สมบูรณ์และอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นข้าวลีบเพื่อนๆลองนึกดูสิครับว่าเปอร์เซ็นต์การเกิดมันจะเป็นยังไงมันก็ขึ้นไอ้หล่อมผอมแผมไอ้ย้อมไอ้แย้มเหมือนกับคนหัวล้านเลยจริงไหมครับแล้วเราจะมานับเปอร์เซ็นต์การงอกเหมือนอย่างของคนนู้นของคนนี้ของคนนั้นได้ไงล่ะครับถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้วิธีการแบบนี้เลิกนะครับเพื่อนๆอย่าทำแบบนี้นะครับมันมักง่ายเกินไปไอ้ที่ผมต้องออกมาพูดโพ่งโพ่งโพ่งแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆผมทำผมเรียนมาหมดแล้วไอ้ตำราพวกนี้ครับความมักง่ายเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราประสบความสำเร็จหรอกตัวผมเองก็เคยทำแบบนี้มาก่อนครับเพื่อนๆแล้วผมก็สงสัยจริงเลยว่าเอ๊ะเม็ดข้าวมันก็ขึ้นเลยแต่ทำไมมันไม่เกิดเพราะมักง่ายไงไม่เอาลีบออกแช่แล้วก็เอาไปหว่านอย่างนั้นเลยโดยที่ไม่ได้คัดแยกเมล็ดลีบเมล็ดครึ่งเม็ดเราไม่ได้แยกแบบนั้นนะเพื่อนๆเราไม่ได้เอาค่าความสมบูรณ์ที่เป็นเมล็ดกิ้ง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 เลยอ่ะมันก็เลยทำให้เรานับประสิทธิภาพการเกิดไม่ได้มันก็กลายเป็นปัญหาพอกลายเป็นปัญหาปุ๊บเราก็มานั่งเสียอกเสียใจว่าเอ๊ะข้าวมันก็หว่านไปแน่นเนี่ยแต่ทำไมมันเกิดละเม็ดจังเลยแล้วเราก็จะมาโทษเมล็ดข้าวไม่ดีเราก็จะมาโทษพันธุ์ข้าวไม่ดีเห็นไหมครับอย่ามาโทษแบบนี้นะครับเพื่อนๆไม่ถูกนะครับมันต้องโทษที่ตัวเรานี่แหละไม่ได้มีการวางแผนไม่ได้มีการจัดการที่ดีมาก่อนเราทำนาแบบมักง่ายอ่ะก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครับก็ยังไงก็อะไรที่มันผ่านพ้นไปแล้วในสิ่งที่ไม่ดีก็ให้มันจบไปก็เริ่มต้นใหม่แล้วก็อย่าทำวิธีแย่ๆแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกก็แล้วกันสิ่งไหนที่เรารู้ว่ามันผิดเราก็ต้องเอามันมาแก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่าเดิมผมจะพูดเรื่องนี้นิดนึงครับเพื่อนๆไอ้เรื่องข้าวที่มันเกิดได้แต่ว่ามันเป็นข้าวสารอะที่มันเป็นแป้งอะมันเป็นข้าวสารครึ่งเม็ดอะเพื่อนๆเพื่อนๆรู้ไหมว่าถึงมันจะงอกเป็นหนอเป็นต้นขึ้นมาได้เนี่ยเพื่อนๆแล้วทำไมมันถึงอ่อนแอเวลาเราเก็บพันธุ์ข้าวที่มันไม่ได้คุณภาพอะที่เราไม่ได้เน้นเรื่องค่าเปอร์เซ็นต์ความเป็นแป้งที่สูงของเมล็ดข้าวเราไม่ได้เน้นเรื่องค่าความเป็นผลึกที่สมบูรณ์ของแป้งในเมล็ดข้าวเนี่ยเพื่อนๆมันเกิดปัญหาอย่างนี้เวลาคุณหว่านข้าวลงไปในนาปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆสารอาหารในเมล็ดข้าวมันหมดก่อนฟังดีๆนะสารอาหารในเมล็ดข้าวหรือแป้งในเมล็ดข้าวอ่ะมันหมดก่อนหมดก่อนอะไรรู้ไหมครับหมดก่อนขีดความสามารถของรากข้าวอ่ะที่จะสร้างได้อย่างสมบูรณ์และหากินเองโดยธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องอาศัยแป้งในเมล็ดข้าวเนี่ยเพื่อนๆมันหมดก่อนเวลาอันสมควรพอมันหมดก่อนเวลาอันสมควรปุ๊บมันเลยทำให้ต้นข้าวต้นนั้นนะเพื่อนๆอ่อนแอพออ่อนแอปุ๊บมันไม่ต้านทานทั้งโรคนะแล้วก็เจริญเติบโตช้านี่คือข้อเสียของเมล็ดข้าวที่ได้จากแปลงที่ไม่ได้ถูกคัดสรรพันธุ์ที่ดีแล้วก็ไม่ได้เน้นเรื่องค่าความเป็นแป้งที่สมบูรณ์มาเป็นทุนไอ้แล้วไอ้เพราะไอ้ต้นเหตุพวกนี้แหละครับเพื่อนๆมันจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมต้องเริ่มเก็บเมล็ดพันธุ์เป็นของตัวเองทำเมล็ดพันธุ์เป็นของตัวเองมันเป็นเพราะเหตุผลพวกนี้แหละครับเวลาเราหว่านลงไปในนาเราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราซื้อเขามางอกก็งอกไม่ค่อยดีพองอกมาเสร็จปุ๊บหว่านไปเป็นต้นเอ๊ะทำไมมันอ่อนแอจังไอ้บางต้นก็อุ้ยสมบูรณ์สูงปี๊ดไปเลยไอ้บางต้นก็แค่งอคดไม่โต ก็ด้วยเหตุผลของแป้งมันหมดเร็วกว่าปกตินั่นเองครับเพื่อนๆเห็นหรือยังครับว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราไม่เคยคิดจะให้ความสำคัญกับมันอ่ะแต่มันคือต้นตอและมันคือชนวนอันสำคัญเลยที่ทำให้เกิดปัญหาร้อยแปดตามมาในนาข้าวของเราครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเกิดหางไม่ว่าจะเป็นโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นแมลงไม่ว่าจะเป็นเชื้อราทุกอย่างนะครับเพื่อนๆมันเกิดขึ้นง่ายมากแล้วมันก็มีความไวต่อสิ่งพวกนี้มากเพราะระบบป้องกันของตัวมันเองมันไม่สมบูรณ์ด้วยพลังงานมันไม่สมบูรณ์อ่ะมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับเราก็อยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ตระหนักถึงสิ่งนี้ไว้ด้วยว่าบางครั้งเราเชื่อใจผู้จำหน่ายพันธุ์ข้าวมากจนเกินไปมันก็ไม่ดีหรือบางครั้งเราย่ามใจกับการเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เองแต่เราก็ไม่ได้เน้นเรื่องคุณภาพของเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราก็แค่ทำเหมือนเมล็ดพันธุ์โหลๆที่เราต้องทำขายไปยังท่าข้าวหรือโรงสีเนี่ยแบบนี้ไม่ได้ครับเพื่อนๆไม่ได้เลยมันคนละเกรดกันนะครับเกรดของการทำเมล็ดพันธุ์เพื่อเอาไว้เพาะปลูกในฤดูกาลต่อไปกับเกรดของเมล็ดข้าวที่ทำเพื่อจำหน่ายออกสู่ของอุตสาหกรรมแปรรูปเนี่ยเพื่อนๆมันคนละแบบกันนะครับดังนั้นก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจถึงความหวังดีของผมด้วยว่าสิ่งที่ผม request สิ่งที่ผมติงไปเนี่ยผมไม่ได้ติเพื่อทำลายพวกคุณนะครับแต่ว่าผมพูดเพื่อให้คุณมีพัฒนาการที่ดีขึ้นจากจุดที่มันแย่ๆที่ไม่เคยจะถูกแก้ไขแล้วก็เอามาพิจารณาเลยก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยครับว่ามันสำคัญและมันจำเป็นกับพวกคุณ